ว้าว นี่ครับปลาขยอน วันนี้พรานผลมาเขื่อนมูลบนครับ อำเภอครบุรี จังหวัดนครราชสีมาครับผม วันนี้เราจะออกไปใส่เบ็ดราวกันครับผม เรือของเรามากันสามท่าน พรานไก่กับไตเบียร์ครับ เราจะมุ่งหน้าไปท้ายเขื่อนครับผม มาถึงแล้วครับพี่น้อง พี่เบียร์จะใส่เบ็ดราวให้เราดูนะครับ เหยื่อเรามีสามเหยื่อเลยครับ ลูกปลาหมอ ไส้เดือน แล้วก็เหยื่อทากลิ้นหมานะครับ พี่เบียร์มาใส่ประจำแล้วครับ
ใส่เลยครับ
เพราะฉะนั้นก็ขึงเชือกไว้เลย ที่เหลือก็มีเหยื่อมาอะไรก็มาเสียบ โอ้ย ตัวเบ็ดใหญ่ครับ
เราเจอ
อย่างนั้นแหละ
ไอ้นี่จะลองเกาะปลาหมอ
เอาละ ใส่ไปเรื่อยๆครับ เบ็ดสายหนึ่งจักคัน จักดวงจ้ะ
สายนี่ก็ประมาณเกือบ 20 ครับ
เกือบ 20 โอเค แสดงว่าถ้าห้าสายก็เราก็ใส่เกือบ 100 หลังนั่นแหละครับ 100 ดวง <laughs> นี่ครับ สวยงามไหมครับพี่น้อง ฉากหลังเป็นเขาจอมทองนะครับ หรือเขาเรียกว่าฟูจิครบุรีครับ คล้ายๆยอดเขาฟูจิในประเทศญี่ปุ่นนะครับ แต่นี่ไม่ใช่ภูเขาไฟนะพี่น้อง <laughs> ภูเขาธรรมดาครับผม วิวทิวทัศน์ของครบุรีโคราชบ้านเราสวยๆครับ เป็นอำเภอที่สวยงามมากครับ มีธรรมชาติ ล้อมรอบไปด้วยธรรมชาติที่สวยงามนะครับ อยู่ใกล้กับอุทยานแห่งชาติทับลานครับ ใส่เสร็จไปแล้วครับสายหนึ่งครับ อยู่ตรงนู้นนะครับ ประมาณ 20 หลังครับ ตรงนั้นเป็นเหยื่อลูกปลาหมอครับ นี่คือสายที่สองครับ จากกกลักนี่ ยาวมานี่ครับ สายนี้จะใส่เป็นไส้เดือนนะครับ เหยื่อไส้เดือน มาดูกันครับว่าปลาจะกินเหยื่อไหนนะครับ เรายังมีเหยื่อทากลิ้นหมาในถุงปุ๋ยนั่นด้วยครับ ไปจับมาเมื่อคืนครับ เดี๋ยวเราจะไปใส่กันสายที่สามแล้วกัน เป็นเหยื่อทากลิ้นหมานะครับ จะเป็นไส้เดือนน้อยนะครับ ไส้เดือนคดธรรมดานี่แหละครับ ใส่ทั้งตัวเลยครับ ถ้าจะให้ดีได้ไส้เดือนใหญ่ไหมเนาะ ไส้เดือนใหญ่ที่ตัวเท่านิ้วก้อยนะครับ แต่หายากครับไส้เดือนพันธุ์นั้น สายนี้เราจะใส่เหยื่อทากครับ ทากลิ้นหมานี่ครับ ละ ใส่เป็นตัวเลยครับ ลองดูครับ จะดูปลาจะกินอันไหนเนาะ สายที่สี่ก็ใส่เหยื่อไส้เดือนนะครับ สายที่ห้าก็ใส่เป็นปลาหมอนะครับ สรุปก็คือปลาหมอสองสาย ไส้เดือนสองสาย แล้วก็ทากหนึ่งสายครับผม 5 สายครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันตอนเย็นเนาะ พี่เบียร์แกพามายกยอใหญ่ก่อนครับ ฆ่าเวลาครับ มันยังไม่ถึงเวลาที่จะไปยามเบ็ดนะครับ เดี๋ยวทิ้งไว้ค่ำๆจักหน่อยค่อยไปยามนี่ เดี๋ยวเราจะมายกยอใหญ่กัน ที่เขาเรียกว่ามันเป็นนั่งร้านนะครับ นั่งร้านสำหรับยกยอใหญ่ของพี่เบียร์เองนะครับ มาถึงแล้ว ถ้าเทียบเรือเรียบร้อย เดี๋ยวเราขึ้นไปบนนี่กันครับ เป็นครั้งแรกที่พรานพลจะขึ้นไป พี่เบียร์บอกรับน้ำหนักไหวอยู่ครับ สี่ห้าคนก็รับไหวแล้ว อันนี้ผมขอขึ้นก่อนนะพี่เด้อ แป๊บนึงนะครับ
เหยียบนี่ขึ้นไปเลย
อุ้ย ครั้งแรกกับการขึ้นห้างยกยอใหญ่ ขึ้นยากเหมือนกันนะเนี่ย ทำจากต้นยูคาครับ แต่ผมไม่ทิ้งน้ำหนักตรงนี้ โอเค เอาละครับ เดี๋ยวเราจะขนของขึ้นมาเนาะพี่ พรานไก่ก็มาครับ พี่เบียร์บอกว่าช้างลงตรงนี้เลยครับ กลางคืนน่ะ บางวันครับผม ลงมาเป็น 50 ตัวเลยนี่ พี่เบียร์แกก็ยกยออยู่นี่แหละ มันก็ร้องละเอกละอาก โอ้ เป็นตาตื่นเต้นดีเนาะ แต่วันนี้เราก็จะอยู่ตรงนี้จนค่ำเหมือนกันนะครับ แต่คงไม่ดึกแล้วครับ <laughs> มาทริปนี้คุ้มมากครับ ได้เห็นอะไรที่ไม่เคยเห็นครับผม มายกยอใหญ่กัน ดูสิครับ นั่นแหละเหมือนที่คนอื่นก็ทำนะครับ เราก็มีอยู่อันนึงนะครับ นี่ไง สุดยอด นี่ทุกคน เราอยู่กระท่อมกลางน้ำกลางเขื่อนเลยครับ ไปยกยอใหญ่กันครับ สมาชิกเรามาสี่คนครับผม รับน้ำหนักไหวแล้วเนาะ ไหวครับ ไหว พี่เบียร์ยืนยันไหว
ยังไงก็ไหว
มาบันไกด์ มาเจออะไรใหม่ๆ
นอนสี่คนสบาย
โอ้ย นอน <laughs> สี่คนแบบไหน
กินด้วย
อุ้ย เบาๆ เด้อบันไกด์เด้อ เชิงโยกเยกแล้ว
มาเลย
เชิงโยกเยกเลยเด้อ เบาๆ เด้อ คืออย่าเหยียบน้ำหนักหลายนั่นน่ะ ไม้ยูคาหน่อยๆ นึง อุ้ย โอ้ย ขึ้นมาแล้วครับ สี่คนแล้ว เบาๆ เดินเบาๆ เด้อ
ได้อยู่ ได้อยู่ ไม่ได้แล้ว
เดินเบาๆ เด้อ เดินเบาๆ เด้อ
โอ้ย ไม่มีแล้ว ไม่ยก
โยกนิดนึงอะ วันนี้พรานพลมาพามาเจออะไรใหม่ๆ ใหม่ทั้งพรานพลแล้วก็ใหม่ทั้งในคลิปของเรานะครับ เพราะว่าพรานพลไม่เคยทำคลิปแนวๆ นี้เลยนะ วันนี้สุดยอดครับ เอาละครับ เดี๋ยวพี่เบียร์จะติดตั้งตะข่ายยอนะครับ ตรงข้ามกันก็ยกครับ มีตัวไหม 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 ไม่มีครับ หย่อนลงคืนคือไม่มีครับ เดี๋ยวมารอลุ้นของเรามั่งครับ กำลังกางครับ ใกล้แล้วแหละ ยอเราเกิดปัญหานิดหน่อยครับ ยอหลุดหูครับผม ต้องเอาเรือลงไปซ่อมครับ เอาละครับ เรียบร้อย หย่อนยอลงไปแล้วครับ รอ 10 นาทีครับ ค่อยไปยกทีนึงครับ เอาละครับ ลองดูครับ ยกละ ยกละ สาวลงมาอย่างนี้นะครับ จะมีตัวไหมเนี่ย
ของเราครับผม
เจอฝูงปลาสร้อยครับ มีไหมครับ ไม่มีครับ ปลาช่วงนี้ไม่ค่อยถูกยอครับ เป็นช่วงน้ำลงครับ ปลาเลิกวิ่ง แต่นี่ก็คือมายกฆ่าเวลาครับ รอไปยามเบ็ดราวของเรา
จะได้ไหม ได้ตัว
นี่ก็ใส่เบ็ดราวคือกันครับ ยามมาแล้ว แสดงว่าพอได้อยู่ครับ เป็นปลาฉลาด เอาครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
ติดตามอยู่ครับ
โอ้ย รู้จักกันด้วย ขอบคุณครับ <laughs> หมานบ่ครับ หมานบ่ โอ้ นั่นเราขาวๆ นั่น อ่ะ ถอนก่อน ถอนก่อน โอ้ ปลาฉลาดครับ ปลาฉลาด นี่ FC ผมด้วยนะครับ หมานอยู่ครับ
เหยื่อมันกัดไป
ได้มาสี่ตัวครับ
ห้าตัว
ห้าตัวเนาะ โอ้ ปลาฉลาดไซส์งามๆ ผมก็ใส่ไว้ครับ ดูจะหมานไหมครับ <laughs> แต่เบ็ดตัวอย่างใหญ่ รุ่นนี้ไม่น่าจะกินได้เนาะ เบ็ดเองน่ะ ตะขออย่างใหญ่ไหม
ขอเบอร์ 6 ก่อน ใช่ไหม
มีแต่ปลาตองรุ่นนี้ เอาละครับ ใกล้ค่ำละ นู่นตะวัน
เย็นเองรอวันนี้เทียบได้ของ
ยกยอไม่ประสบความสำเร็จครับ ไม่มีตัวเลยครับ เดี๋ยวไปหายามเบ็ดราวดีกว่านะครับ โอ้โห พี่น้อง จะงดงามอะไรขนาดนี้ครับ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินครับ ผมอยู่กลางเขื่อนมูลบนเลยครับตอนนี้ โอ้ สวยจริงๆ ครับผม พระอาทิตย์ยามเย็นครับ เอาละครับ มาถึงเบ็ดราวแล้วครับ ก็จะค่ำนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราเพิ่งได้ปลาเหยื่อมาครับ แล้วก็มันจะมาเปลี่ยนเป็นเหยื่อปลาสร้อยนะครับผม เนี่ย ทีมงานเรามาถึงจนค่ำเลย เอาละ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ เผื่อมีตัวเนาะ นี่นะรักมันเอ็นด้วยพี่น้องเนาะ
นั่นดิ
เห็นพี่เบียร์บอกว่ามันน่าลุ้นนะ คือตอนเราปักไปอย่างงี้นะแต่ทีนี้มันเอียงมาทางนี้มันอาจจะมีอะไรดึงมันนะ
มีรุ่นมีรุ่น
เดี๋ยวรอบนี้เราจะเปลี่ยนเป็นเหยื่อปลาสร้อยเนาะ เราได้ปลาสร้อยมาแล้ว แล้วก็ไว้รอลุ้นเช้าด้วยนะครับ เปลี่ยนเป็นเหยื่อปลาสร้อยไว้นะครับเรามารอลุ้นเช้ากันนะครับ ปลาสร้อยสดๆเลยครับเกาะหลังปล่อยไปเลยครับผม ชมภาพกลางคืนครับพี่น้อง
ฉันยอมใจเลยแหละ
ยกยอกลางคืน
ลูกพี่ยอมใจเลยเหรอ งดวันเผา คนชอบมันเนาะ
ในความเป็นจริงมืดแล้วนะพี่น้องแต่กล้อง iPhone มันชดเชยแสงครับ ดูสว่างเลยครับ จริงมืดกว่านี้เยอะ สายปลาหมอผ่านไปครับไม่มีตัวครับผมมาดูไส้เดือนมั่งนะครับ
ร้อนจะมีกระตุกอยู่
โอ้เป็นปลาหน่อยดอดครับผม
จะมียึกยึกยึกอยู่
เปลี่ยนเป็น เอามียึกนี่พี่
มี
หมายถึง คันข้างหน้าใช่ไหม
แม่นครับ
เอา
มีรุ่นมีรุ่น
แสดงว่าอาจจะมีตัวครับ มียึกยึกยึก ยังครับยังไม่ถึง จากสายไหนละ
เปลี่ยนเหยื่อ
เป็นเหยื่อไปก่อนเนาะ เป็นปลาสร้อย
ปลาอะไร
ไก่ถึงแล้วนี่พี่ ไก่ถึงแล้วนี่
เดี๋ยว
นี่
มันดึงลงไปทางใต้
โอ้นั่นได้รุ่นนะพี่น้องเคยดูเด้อปลาอะไรครับเดี๋ยวยามไปถึงแล้วเดี๋ยวดึงขึ้นมาให้ดู ไก่ถึงยังพี่ ได้ลุ้นได้ลุ้น
ส่วนปลามันจะกิน
เตือนเลย
ไก่จะสุดแล้วพี่น้องแต่ยังไม่เห็นตัวปลาเลยครับหรือว่ามันแค่ตอดครับ <laughs> อาจจะแค่ตอดเนาะ
ตอด
แต่ก็ได้ลุ้นครับ
ดึบดึบดึบ
เด็กเสียวเนาะ
เหยื่อสีเดือน โอ้เปลี่ยนเป็นปลาสร้อยไว้ครับตอนเช้ามีรุ่น
เดี๋ยวมันรักนู่นนี่รักอย่าถากหรือเปล่า
ปลาใหญ่ หมดแล้วนี่พี่ อาจจะกินหลังสุดท้ายก็ได้นะ <laughs>
ทางนี้ไม่ตอดมันตอดช่วง
หมดแล้วครับผม นึกว่าจะได้ลุ้นสายนี้
ไป
ยังได้แค่ลุ้นครับสายนี้ก็ยังไม่เห็นตัวครับ ไปดูเหยื่อทากครับสายถัดไป
ถากมีถาก
ยึกมันยาก
<laughs> ไม่ยึกไม่อยากเลย <laughs> เหยื่อทากอยู่ไงอยู่งันเลย ลองดูตอนเช้า สายที่ 4 ของเรานะครับ เหยื่อสิ้นเดือนครับก็เหยื่อหมดครับเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นปลาสร้อยไว้ครับ ภาพบรรยากาศยามค่ำคืนครับผม ถ่ายด้วยกล้อง iPhone ครับ ไม่ต้องใช้ไฟช่วยเลยครับ ยกยอกลางคืนครับใช้ไฟโล่ครับ เหมือนไดปลาหมึกเลยครับ ไม่รู้ค่ำคืนนี้จะมีตัวหรือเปล่าถ้าไม่มีก็รอลุ้นกันตอนเช้านะครับ เอาละพี่น้อง ก็สรุปว่าไม่มีตัวครับเดี๋ยวรอลุ้นกันตอนเช้านะครับเนาะเสียบเหยื่อไว้หมดแล้วครับเป็นปลาสร้อย นะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันตอนเช้าครับ เอาละกลับไปกินข้าวกินน้ำพักผ่อนนอนหลับนะครับผมเจอกันตอนเช้าครับพี่น้อง เช้าแล้วพี่น้อง มาถึงท่าเรือแล้วครับ เรากำลังเตรียมตัวจะไปยามเบ็ดราวกันครับ นอนหลับฝันดีครับเมื่อคืนครับผม อากาศดีครับไม่มีฝน <laughs> ตอนเช้าก็สดใสครับ ออกเรือครับ <laughs> เอาละ เช้านี้ก็อากาศแจ่มใสครับ เบ็ดราวจะหมานไหมเดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับ มุ่งหน้าสู่ท้ายเขื่อนมูลบนครับ อำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมาครับผม ไปแล้ววิวทิวทัศน์สวยๆ <laughs> งามจริงๆครับผมคอนบุรีโคราชบ้านเอง เราจะวิ่งเรือไปนู่นครับตีโค้งไปนู่นนะครับ เบ็ดเราอยู่ละแวกนู่นครับ เอาละครับดับเครื่องเรือครับผมเพราะว่าเรามาถึงจุดที่เราใส่เบ็ดราวไว้แล้วครับ5สายครับผมดึงไปแถวนี้แหละครับปุ๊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 บนะมาลุ้นตอนเช้ากันครับเสียบเป็นเหยื่อปลาสร้อยไว้ครับผมรุ่นปลาใหญ่กันครับ พวกปลาชะโดปลากรายปลาขาวปลากดคังนะครับ เอาละครับสลับตัวกับพี่เบียร์เรียบร้อยครับผมให้พี่เบียร์ไปอยู่ด้านหน้าครับที่หัวเรือครับผม มาลุ้นกันนะพี่น้องเนาะแต่ช่วงนี้เป็นช่วงน้ำลงครับต้องออกตัวไว้ก่อนครับโอกาสได้ตัวก็จะน้อยหน่อยนะครับ แต่ถ้าเป็นช่วงน้ำขึ้นพี่เบียร์บอกโอ้โหได้ลุ้นปลากดคังใหญ่แน่นอนครับซึ่งมันผ่านเวลานั้นมันได้มาแล้วครับ <laughs> ช่วงน้ำแดงไหลลงน่ะ แต่ตอนนี้เราเรียกว่าท้ายฤดูฝนแล้วนะครับ ปลาสร้อยเรายังอยู่ <laughs> ปลาสร้อยยังอยู่เหยื่อยังอยู่ก็ทิ้งไว้ครับเดี๋ยวพี่เบียร์ก็จะแวะมาเยี่ยมมายาม เรื่อยๆนะครับ ถ้ากินแต่ละตัวก็ใหญ่ๆไปเลยละครับเพราะว่าเบ็ดใหญ่มาก <laughs> แต่ถ้าปลาใหญ่กินนี่พี่เบียร์ก็จะรู้สึกแล้วล่ะครับ ว่ามันมีแรงดึงนะ
เหยื่อเรายังไม่ตายเลยครับ บรรยากาศยามเช้ากับการยามเบ็ดราวครับ สุดยอดเลยครับ ผ่านผลเพิ่งจะเคยมาแบบนี้ครับ ครั้งแรก ชอบชอบครับผม ก็เดี๋ยวจะติดต่อพี่เบียร์ไว้ไตเบียร์ของเราเนี่ยนะครับ แล้วก็จะมาเรื่อยๆนะครับ พี่เบียร์นี่ก็รับเป็นไตเรือนะครับ พาเที่ยวพาตกเบ็ดพาหาปลานะครับ ท่านใดชอบวิถีชีวิตประมงพื้นบ้านท้ายเขื่อนอย่างนี้ก็เดี๋ยวติดต่อมาได้นะ เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรไว้ให้ครับ ไตเบียร์นะครับ เดี๋ยวแกจะพาไปต้องการแบบไหนล่ะ ต้องการตกปลาก็ได้ ต้องการพามาเล่นเรือชมวิวท้ายเขื่อนก็ได้ หรือต้องการมาดูพี่เบียร์หาปลาก็ได้ครับ เพราะว่าพี่เบียร์เนี่ยจะอยู่ที่นี่ตลอด แล้วก็หาปลาหลากหลายวิธีครับ วันนี้ก็มาใส่เบ็ดราว บางวันก็แกก็ยกยอใหญ่ บางวันแกก็ใส่เบ็ดน้อย บางวันก็หว่านแหอะไรเงี้ยทุกอย่างเลยครับ <laughs> หาปลาขายเป็นอาชีพครับอยู่ท้ายเขื่อนมูลบนนะครับ วันนี้เรามาใส่เบ็ดราวกันครับ แต่ช่วงนี้เบ็ดราวจะไม่ค่อยได้ผลครับ ต้องขอออกตัวไว้ก่อนเลย แต่ถ้าเป็นช่วงน้ำแดงนะพี่เบียร์บอกมีปลากดคังรุ่น10 โลให้เห็นเรื่อยๆอ่ะ <laughs> ดูสิครับบรรยากาศครับผมท้ายเขื่อนมูลบนงดงามครับ ผมว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้เลยนะเห็นโครงยอใหญ่นะครับ เยอะแยะเลยครับ ก็เป็นอะไรที่แปลกตาดีครับ แต่นี่คือชาวบ้านเขาไม่มายกยอแล้วเพราะว่าช่วงนี้ปลาไม่ขึ้นครับ ถ้าช่วงปลาขึ้นนะคนเต็มเลยนะประจำอยู่ทุกยอนะ <laughs> คงจะสนุกน่าดูครับพี่น้องช่วงน้ำแดงไหลลงนะช่วงต้นฝน ดูไปเรื่อยๆเนาะมี5สายครับ สายละ20กว่าดวง เขาใส่เบ็ดเหยื่อไส้เดือนกันนะก็ได้ปลาฉลาดอยู่ครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะเล่นเบ็ดราวเนี่ยเล่นเป็นเหยื่อไส้เดือนเบ็ดหน่อยๆตกปลาฉลาดดีกว่านะครับ พอดีเบ็ดเรามันใหญ่ครับไม่เหมาะกับปลาฉลาดนะครับ ยังไงวันนี้ถ้าไม่มีตัวหรือว่ายังไงก็ถือว่าพามาชมบรรยากาศเนาะพามาชมวิถีชีวิตพามาชมวิธีการหากินพาชมวิธีการใส่เบ็ดราวครับพี่น้องพอดีมาผิดจังหวะน้ำนิดนึงครับการจะมีตัวก็จะยากนิดนึงนะครับแต่เดี๋ยวปีหน้ากดติดตามไว้นะครับปีหน้าผมจะมาช่วงน้ำแดงไหลลงครับมาลุ้นปลากดคังตัวใหญ่ๆกันเนาะในปีหน้าครับแป๊บเดียวครับปีนึงไม่นาน <laughs> เหยื่อปลาสร้อยของเรายังดิ้นอยู่ดิ้นอยู่ก็ประจำการไว้แล้วก็เดี๋ยวพี่เบียร์จะแวะมายามเรื่อยๆนะครับเผื่อมีปลาข้าวปลากดคังหลงมาครับปลาชะโดก็ไม่ค่อยกินนะช่วงนี้พี่น้อง
ไม่ค่อย
ปลาชะโดจะต้องช่วงน้ำใสๆครับน้ำนิ่งๆช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงเขาเรียกว่าน้ำกำลังลงก็ยังไม่นิ่งนะครับน้ำก็ยังลดลงเรื่อยๆวันละเป็นศอกเลยครับช่วงนี้ปลาไม่ค่อยกินเหยื่อครับสายสุดท้ายแล้วครับเหมือนจะไม่มีอาการใดๆครับสงสัยเบ็ดราวของเราวันนี้จะไม่ประสบความสำเร็จครับพี่น้อง เอายังไงถ้าไม่ได้ตัวก็อย่าว่ากันนะพี่น้องนะถือว่ามาชมวิถีชีวิตและก็บรรยากาศนะครับ วันหน้าวันหลังเดี๋ยวพันผลจะพามาอีกครับวันหนึ่งสักวันหนึ่งเราจะได้ตัวให้พี่ท่านผู้ชมได้ดูแน่นอน สิ้นสุดตรงเสานั่นครับ ไม่น่าจะมีตัวแล้วครับเพราะว่าถ้ามีตัวนี่รับรองได้เลยมันจะสะเทือนถึงมือเรายูบยูบยูบเลย
เดิน
โอ้หนุ่มพานเติ้ลกำลังยามเบ็ดปลาฉลาดครับผมเดี๋ยวเราจะลองแวะไปดูกันนะครับเมื่อวานนี้เห็นหมานไป5ตัวครับตัวรุ่นนี่ครับตอนค่ำอ่ะ
ได้ไหม
ตอนเช้าเป็นไงนี่เดี๋ยวเรากำลังพายเรือไปหา น่าเสียดายเนาะพี่น้องเนาะวันนี้เราไม่มีผลงานเบ็ดราวให้เห็นครับผมครับอย่างว่าแล้วครับทำใจไว้รอตั้งแต่แรกอยู่เลยเพราะว่ามันผิดจังหวะน้ำผิดเวลาไปนิดนึงครับผม แต่เดี๋ยวปีหน้าเนาะพี่น้องเนาะก็ติดตามไว้นะปีหน้าไม่นานครับแป๊บเดียวครับผมช่วงน้ำแดงไหลลงเดี๋ยวผมจะพามาดูพี่เบียร์ใส่เบ็ดราวปรากฏครั้งใหญ่ที่เขื่อนมูลบนแน่นอนครับผมครับ แต่เอาละเดี๋ยวเราจะไปดูพานเติ้ลครับผมซึ่งเป็นพานที่รู้จักกันนี่แหละ หาปลาฉลาดครับใส่เบ็ดราวปลาฉลาด คือผมกับพี่เบียร์เนี่ยใส่เบ็ดราวปลาใหญ่ครับแต่ขอเบ็ดเท่านี้พี่น้อง สำหรับล่าปลาใหญ่แต่พานเติ้ลเขาใช้เบ็ดเล็กๆใส่เหยื่อไส้เดือนล่าปลาฉลาดครับ มาถึงแล้วครับมาถึงพานเติ้ลครับผมหมานบอวันนี้ เมื่อวานนี้ได้ไป5ตัวงามๆ
ใหญ่ เออปลากระยอน เฮ้ยพี่ปลากระยอน
อุ้ยเราจะได้เห็นปลากระยอนกะยอนใช่ไหมจ๊ะ ขะยอน
ยอนเสีย
ขยอน ออกเสียงว่าขยอน เป็นปลาที่ผมไม่เคยเห็นเห็นเขาบอกว่าเขาพึงเอามาปล่อยใหม่ อันไหนจ้าตัวไหน
นั่นน่ะตัวใหญ่
ตัวใหญ่นี่อ้าวมันก็คล้ายๆบิ๊กหวายนะ
คล้ายๆบิ๊กไวท์
แต่ไม่ใช่เนาะ แป๊บนึงนะจ้าเดี๋ยวขอเทียบเรือแป๊บหนึ่ง อู้วันนี้ปลาขยอนกินเหยื่อไส้เดือนนี่จ้ะ
จ้ะ
ว้าว นี่ครับปลาขยอนแต่ผมว่ามันก็เหมือนตระกูลสวาย
ใช่
แต่ไม่รู้เขาแยกกันยังไง ผมดูไม่ออกครับแต่เป็นปลาสายพันธุ์ใหม่ครับก็เอามาปล่อยก็เขื่อนมูลบนเนาะกรมประมงแหละเอามาปล่อยครับเพื่อให้เป็น ปลาเศรษฐกิจของที่นี่นะครับ ปลาขยอน
เบ็ดขาดจ้ะ
อู้ปลาฉลาดพี่น้องได้ปลากดได้นี่จ้ะนั่น
กดครั้งหน่อย
โอ้นี่เหยื่อไส้เดือนนะครับเป็นเหยื่อไส้เดือนของพรานเติ้ลครับ ไหนจะเบ็ดตัวน้อยๆแบบไหนจ้ะ
ใช่จะบิดเนี่ย
โอ้น้อยๆเองตาอะไรละคังเบอร์อะไรจ้ะน่ะ
คล้ายๆเหมือนอะไร
อืม
อะไรนะตาซูโม่
อืม
ตาซูโม่อ๋อเบอร์อะไรจ้ะน่ะ
ครับ อยู่มาเบอร์ 3เบอร์ 4เนี่ยแหละ
อ๋อเบอร์3เบอร์4ตาซูโม่ก็ สำหรับตกปลาน้อยครับ
หน่อย
ก็ไม่น้อยสำหรับผมนะนี่คือใหญ่สำหรับผมแล้วแต่ที่นี่เขาเรียกว่าปลาน้อยครับ อุ้ยหมานอยู่ครับเมื่อวานเห็นได้ไป5ตัวรุ่นๆนี่แหละครับตอนเช้าหมานก็เมื่อวานนี้ครับผม โอ้พันเติ้ลพันเติ้ลหาปลาส่งเหมือนกันปลาฉลาดนี่กิโลละ60ครับผมครับ รับไม่อั้นปลากระยอนนี่ขายได้ไหมจ๊ะเนี่ย
เขาก็ พอขาดมาเขาก็ซื้อ
คล้ายๆเทโพคล้ายๆสวายเนาะ
นั่นแหละครับ
มันขาด นี่คืออะไร
นู่นดิดึงมาจากนู่น
ปลากระยอนน่ะดึงขาด
ขาด
หรือ
แต่นู่นไปอยู่ตรงมุมนู่น
โอ้
ตีไม่เข้าไม่
กินเหยื่อไส้เดือนเนาะจ๊ะเนาะ
ก็
ส่วนเราไม่ประสบความสำเร็จครับเพราะว่าเราใส่เหยื่อตอนแรกก็ใส่เหยื่อไส้เดือนไว้แต่เบ็ดมันใหญ่
เบ็ดใหญ่
ที่นี่พอเปลี่ยนเป็นเหยื่อปลาสร้อยก็เลยไม่ได้ตัวเลยตอนเช้านะครับ นี่แหละครับมีผลงานให้พี่น้องดูอยู่เนาะจากพานเติ้ลครับผม <laughs> สวยไหมล่ะครับบรรยากาศพี่น้องตอนเช้าๆเงี้ย พี่น้องเราที่ประกอบอาชีพประมงก็จะออกมายามเบ็ดมายามรอบกันนะครับ บางวันก็หมานบางวันก็ไม่หมานเป็นธรรมดาของการหาอยู่หากินครับผม เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเรือไปขึ้นเรือพี่ตายเพื่อพยายามรอบครับ เมื่อวานนี้พยายามได้ปลาชะโดมา6ตัวใหญ่ๆรุ่นตัวละ 4-5 โลนะครับ ถ่ายคลิปไว้อยู่ครับในคลิปก่อนหน้านี้เนาะ
พี่ตายก็ไปทางนี้
เอาละคลิปนี้ก็คงต้องขอจบคลิปไว้ตรงนี้นะครับพี่น้องเดี๋ยวพานผลจะไปถ่ายคลิปยามรอบกับพี่ตายซึ่งจะเป็นอีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปถัดไปนะครับพี่น้องวันนี้พานผลมาเขื่อนมูลบน2วัน1คืนก็จะถ่ายคลิป3คลิปนะครับพี่น้องเป็นคลิปยามรอบกับพี่ตายคลิปแรกตอนเช้าวันแรกแล้วก็เป็นคลิปใส่เบ็ดราวกับพี่เบียร์เป็นคลิปที่2แล้วก็ คลิปที่3ก็จะเป็นคลิปยามรอบกับพี่ต่ายเหมือนกันนะครับเอาละผมกับพี่เบียร์กับพานเติ้ลก็คงต้องขอลาไปตรงนี้นะครับเดี๋ยวมีโอกาสปีหน้าฟ้าใหม่เดี๋ยวเราจะมาดู2พรานนี้หาอยู่หากินที่ท้ายเขื่อนมูลบนอีกแน่นอนครับพี่น้องกดติดตามไว้เด้อสวัสดีครับ วันนี้พานเติ้ลหมานๆอยู่ครับ
ครับผม
ยังยามไม่หมดนะครับ
เยี่ยมครับ
ขอให้หมานอีกครับ
ไม่ได้ดู